สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำเค้กกล้วยหอมสูตรคลีนค่ะ เมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมน้ำหนักเลยนะคะ เพราะเราไม่ได้ใส่แป้งและไม่ใส่น้ำตาลเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีกล้วยหอม ไข่ไก่ ข้าวโอ๊ต น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น และนมอัลมอนด์ค่ะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ใช้กล้วยหอมสองลูก และถ้าใช้กล้วยหอมสุกงอมแบบนี้ก็จะมีความหวานไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยค่ะ หรือถ้าใครติดหวานกลัวทานไม่อร่อยก็ใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ทั้งสองลูกเลยค่ะ สำหรับกล้วยหอมนอกจากจะให้พลังงานแล้ว กล้วยหอมยังช่วยคลายเครียด ช่วยลดอารมณ์หงุดหงิด ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยบำรุงระบบประสาทได้อีกด้วยนะคะ จากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไปสองฟอง ตามด้วยข้าวโอ๊ตหนึ่งถ้วย และนมอัลมอนด์หกสิบกรัม หรือจะใช้เป็นนมไขมันต่ำก็ได้นะคะ สุดท้ายเป็นน้ำมันมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ ในส่วนของน้ำมันก็จะช่วยทำให้เค้กกล้วยหอมมีความนุ่ม และน้ำมันมะพร้าวยังต้านอนุมูลอิสระ และยังช่วยเรื่องระบบขับถ่ายให้ทำงานได้เป็นปกติ จากนั้นใช้เครื่องปั่นปั่นทุกอย่างให้เข้ากัน พอปั่นให้เข้ากันดีแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็ใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ สำหรับพิมพ์ที่ใช้ก็ตามที่เรามีเลยค่ะ ซึ่งถ้าใช้เป็นพิมพ์นอนสติ๊กแบบนี้ก็ไม่ต้องปลูกกระดาษไขนะคะ สูตรนี้ผสมเสร็จแล้วก็จะได้หนึ่งพิมพ์เท่านี้เลยค่ะ พอเทเสร็จแล้วเราจะตกแต่งด้วยกล้วยหอม หรือจะตกแต่งด้วยธัญพืชก็ได้นะคะ ตกแต่งด้วยกล้วยหอมก็ใช้หนึ่งลูกพอดีเลยค่ะ จากนั้นก็วอร์มเตาอบไว้เลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เราจะใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีในการอบนะคะ อบเสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ นำออกจากพิมพ์แล้วตัดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเค้กกล้วยหอมสูตรคลีน รสชาติหวานน้อยเพราะเราไม่ใส่แป้งและน้ำตาล เหมาะกับคนรักสุขภาพเลยค่ะ หั่นใส่ตู้เย็นเก็บไว้ทานเป็นมื้อเช้า อิ่มท้องไปนานเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง MadamJane ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ